อย่างเงี้ยคือได้หนึ่งตัวครับอย่างนี้ได้เลยครับ อย่างเงี้ย ตัว ได้พี่
ตาเจพาเล่น
สวัสดีนะครับพบกับพี่เจนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้พี่เจพามาในงานวัดนะครับ จะมาเล่นเกมปาบอลใส่กล่องกระดาษทิชชู่นะครับ ซึ่งตัวนี้จะคล้ายๆกับเกมปาแก้วเลยนะ เดี๋ยวเอาออกหน่อยดีกว่า นะครับ จะคล้ายๆกับเกมปาแก้วเลย แต่ว่า พี่เจยังไม่เคยลองเลยนะครับ แต่เทคนิคน่าจะเทคนิคเดียวกัน ถ้าเกิดว่าใครอยากลองดูนะครับว่าเป็นยังไงเทคนิคปาแก้วพี่เจก็ทิ้งลิงก์ไว้ตรงนี้นะครับ ก็สามารถคลิกตรงนี้แล้วก็เข้าไปดูวิธีการปาแก้วได้ แต่เดี๋ยววันนี้พี่เจจะไปปาบอลดูก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่า ต่างกันไหมนะครับ
อ่า อะไรเนี่ยอ้าวเห็นไหมตัวใหญ่ๆเลยพี่ครับผม ตัวใหญ่ๆเลย
ปาไงอะครับ
ปลาให้ล้มหมด3ใบพี่เหลือปลาเลยครับ อย่างเงี้ยให้หนึ่งตัวพี่
ตัวไหนอะคะ
ถ้าลูกละ20มันได้ตัวเล็กพี่ถ้าลูกละ50 บาทได้ตัวใหญ่เลย ครับผม
อ๋อ
อ่า
อันนี้
20 บาทได้ตัวเล็ก
อ่า
ถ้าลูกละ50ได้ตัวใหญ่
ถูกต้องพี่
อ๋อเข้าใจละ
อ๋อถ้า 3 ลูก50 บาทก็คือได้ตัวเล็กอย่างเดียว
ถูกต้องครับผม
อ๋อ
โอเค
พ่อครับปาให้ดูหน่อย
เอาได้พี่ดู
เดี๋ยวให้พ่อค้าปลานะคะ
ปายังไง
ถ้าเราปลาถ้าปุ๊บแบบให้เราเนี่ย มันจะไม่ได้ของรางวัล
ทำไมอ่ะ
แต่มันต้องให้ล้มหมด3ใบพี่
หมดอันเดียว
อ๋อ
ปลาให้ล้มอย่างเงี้ยคือได้หนึ่งตัวพี่
อ่า
ครับผมดูพี่จับได้โยนไปเลย อย่างเงี้ยคือได้หนึ่งตัวครับ
ลูกบอลเด้งเข้าเด้งออกไม่เป็นไรใช่ไหม
อ่า ครับผม ถ้าผู้หญิงยืนข้างในได้แต่ผู้ชายยืนข้างนอกครับ
ลูกบอลต้องเด้งออกหรือเด้งเข้าก็ได้ใช่ปะขอให้มันล้มใช่ปะ
ให้มันล้มมาให้บอลกระเด้งออกมาข้างนอกพี่
อันนี้อยู่ไหนก็ได้ ต้องเด้งออกมาข้างนอก
ครับผม
ไปพ่อค้ากิน
ถูกต้องพี่
อ๋อ
ครับผม
ขอดูอีกทีหนึ่ง
<laughs> แล้วพี่ปลาไปเลย อย่างนี้ได้หนึ่งตัวครับ ครับผม
อ๋อ
ก็ดูไม่ยากนะ
อ่าได้พี่ครับผม
ลองดู
เอา3ลูก50 บาทตรงนี้นะโอเคพี่นี่60 บาทให้สี่ลูกเลยพี่60 บาทให้สี่ลูกเลย เอาสามเลยนะโอเคพี่
ไปได้ลูกบอลแล้วกลับ
<laughs> เอาพี่ตังทอนครับผมโอเค อ่ะ พี่เชื่อมา อยู่ตรงนี้ครับ อ่ะดูผู้ชายเก็บโยนไปเลยพี่ อย่างนี้ได้เลยครับหนึ่งตัว โอเคครับผม
ก็ดูไม่ยากเลยนะ
ถูกต้องพี่ โอเคเลือกได้เลือกได้ผมเลือกได้พี่ ยกมือขึ้นสูงแล้วปาไปเลยพี่ ชบโอ้โหพี่ เสียดาย แต่พี่ต้องเล็งข้างล่าง เวลาปาพี่เล็งข้างล่างครับให้เล็งข้างล่างพี่ เอาดูว่าข้างล่างขึ้นแล้วปาไปเลยพี่อย่างนี้คือได้หนึ่งตัวครับ ครับผมโอเคพี่ขอบคุณครับ โอเคพี่เลยสองลูก <laughs> ดูเลยพี่ลูกตัว เดี๋ยวพี่ผมนี่ว่าไงดี โอ้ย เหลือลูกพี่เหลือลูกครับเหลือลูกพี่ โอเคพี่เอาได้ดูว่าพี่ชายเวลาปลาเล็งไม่อยากไป เอาพี่ให้สองมือยืนข้างในได้แล้วปลาไปเลยถ้าผู้ชายยืนข้างนอกพี่แล้วปลาไปเลยครับ อย่างเงี้ย ตัว
นิ่มๆเลยนะ
ครับผมพี่ชาย
นิ่มๆ
ครับ ยอมแล้วพี่ชายผมว่าไงพี่ กลับไปพี่วันนี้ว่าไงดี ได้ ปลา เลยนี่เรายก ไปเลยพี่ ขอให้พี่เลยข้างล่างเวลาปลาเลยข้างล่างครับผมมา
ทำไมเราปาไม่ได้เลยวะ
<laughs> เลยเลยพี่ชายเลยครับผม เลยพี่โอเคยืนเส้นครับ โอเค ปลาจับไป เล็งข้างล่างพี่ถูกต้องเวลาปลาพี่ไปปลาข้างบนเงี้ยไม่ได้พี่ต้องเล็งข้างล่างแล้วปลาไปเลย อย่างเงี้ยไม่ได้หนึ่งตัว ทำให้โดนข้างหลังสองใบล่างอ่ะพี่ ครับผม เลยวะ ข้างล่างยกมือขึ้นแล้วปลาเลยพี่ อย่างนี้ครับผมให้มันโดนตรงกลางครับพี่ ดี
พี่เจบอกทำไมมันง่ายจังเลย
โอเคพี่ชายคือ
ทำไมพ่อค้าเขาปาง่ายมากเลยพี่เจปา
ผมพี่ชาย ดูพี่
นิ่มๆ
พี่
ไม่ได้
เลยนะนิ่มๆเขาบอกว่า
ใหญ่พี่ตัวใหญ่
อันเนี้ย
ต้องปาด้านล่าง
โอเคพี่มาดูเนี่ย
เอื้อมไม่ถึงจริงๆไม่รู้ว่าเทคนิคเขาคืออะไร
ถ้าตัวใหญ่ข้างบนลูกละ 50 บาทพี่ ครับผมเพราะตัวใหญ่ตัวยักษ์นี่ต้องสองตัวใหญ่เลยพี่ ครับผม เอาตัวเล็กกี่ลูกพี่ลูกเดียวโอเคพี่ ไม่เอา50 50ไม่สามลูกเลยลูกก็ตัว ไม่เอาพี่โอเคพี่ข้างล่างพี่แล้วยกมือขึ้นสุดผมแล้วปลาลงไปเลย ครับ เอากี่ลูกพี่เอากี่ลูกเนี่ยเอาลูกเดียว โอเคพี่ โอ้ไปปากกระดาน <laughs> โอเคพี่เอาไปรอบพี่อีกรอบมาพี่ชาย เอาอีกรอบพี่สองลูกมา เอาสองลูกมาเป็น50ไม่เอาพี่เอาลูกเดียว
ถ้าปาด้านล่างก็ไม่น่าได้ ปาด้านบนอันบนก็กระเด็นปาด้านล่างก็ ไม่น่าได้
โอเคพี่ตังทอนครับผมโอเคพี่
อาจจะอยู่ที่ลูกสปินหรือเปล่าเดี๋ยวดูอีกทีนึง
พี่สาวไม่ป่าพี่ข้างในนะ ผู้หญิงอยู่ข้างในได้พี่โอเคพี่รอรถแล้ว500ที่พี่ชาย อ่ะจับไปให้พี่เวลาปลาเลยข้างล่างพี่เลยนะยกมือขึ้นแล้วปลาพี่ อยากได้ให้จะให้ล้มหมด3ใบเอาเลยพี่ ให้โดนตรงกลาง เลยพี่ชาย จับไปพี่จับพี่จับให้พี่ชายเอาบอลลูกเลยพี่บอลลูกเลยนะ โอเคพี่จะจับโทรศัพท์จับให้เลยตรงกลางพี่ยกมือขึ้นแล้วปาลงไปเลย เลยตรงกลางมือขึ้นแล้วปา พอพี่หนึ่งตัวครับ ยกมือขึ้นสูงให้ชายแล้วปาลงไปเลยพี่ถูกต้องครับผม อย่างนั้นเลยพี่ชายถูกต้องพี่ปาแรงๆเลยครับโอเคพี่ <laughs> อยู่พี่ชาย
ปีนปีน
ยกมือขึ้นอย่างนั้นพี่ยกมือขึ้นสูง ยกมือขึ้นสูงถูกต้องครับผมแล้วปาลงไปแรงๆพี่ เนี่ยแค่ ไอ้ชาย เสียได้อยู่ที่หนึ่งตัวครับ เสียได้อยู่ที่หนึ่งตัวครับผมโอเคพี่เลือกได้เลยครับ เลือกได้เลยพี่
เอาโดเรมอนอะน่ารักนะ
เอาจระเข้เอาจระเข้
จระเข้ก็ได้อะ
ได้พี่จระเข้นะ รู้ยังพี่ชายรู้ยังพี่โอเคครับผม
เกือบตายเกือบตาย
โอเคครับ
โอเค
เกือบเลยพี่โอเคพี่ ขอบคุณครับพี่ชายว่า ขอได้ด้วยตัวหนึ่ง
เรียบร้อยนะครับ วันนี้พี่เจก็ได้ตุ๊กตาจระเข้มากับการปาบอลครั้งแรกนะครับ ก็จริงๆถามว่า เหมือนกับปาแก้วไหมมันก็ไม่เชิงเหมือนทีเดียวนะครับ เพราะว่าระยะทางมันอยู่ไกลแล้วก็ลูกบอลมันเบา นะครับ แต่ว่าก็อาศัยเหมือนกับว่า ปาตามแบบของพ่อค้านะครับ แล้วก็ให้ลูกมันเหมือนปั่นๆนิดนึงนะครับ ก็สามารถทำได้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้พี่เจด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวคราวหน้าพี่เจจะพาไปเล่นเกมสนุกๆกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
ตาเจพาเล่น